สวัสดีครับน้องๆมาต่อกันนะครับใน พี บี หก นะครับก็เป็นหมอนั้นต้องเสียสละตลอดทุกอย่างงั้นหรือนะครับซึ่งแน่นอนว่าพี่บอกไปแล้วว่าคุณสมบัติพื้นฐานของหมอเลยเด่นๆก็คือหมอต้องเสียสละใช่ไหมครับแน่นอนว่าข้อสอบรู้ไหมว่าเด็กรู้ข้อนี้ข้อสอบเขาอาจจะรู้นะสำหรับน้องๆที่แบบว่าติวมาหรือว่าจับเทคนิคได้นะครับซึ่งแน่นอนว่าเขาก็จะออกข้อดักนะครับอย่างเช่นหมอต้องเสียสละใช่ไหมเช่นก็ออกข้อสอบที่มันให้หมอเสียสละไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมารู้ว่าดูว่าหมอเนี่ยเสียสละแล้วมันมีข้อพิจารณายังไงว่าเราควรจะเสียสละหรือไม่เสียสละนะครับหรือว่าเราต้องเสียสละตลอดเลยเพราะเราเป็นหมออ่ะเราจะมาคุยกันในประเด็นนี้นะครับลักษณะตัวนี้น้องจะเจอข้อสอบได้เยอะอยู่นะประมาณนั้นมา เริ่มจากอย่างแรกก่อนเลยครับลักษณะแบบนี้ก็คืออาจจะเจอได้แบบแนวสัมภาษณ์อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวพี่เริ่มเลยก็คือตัวอย่างโจทย์ครับเขาบอกว่าในการสอบคัดเลือก นะครับเข้าตรงครับเพื่อศึกษาต่อในคณะแพทย์แห่งหนึ่งนะครับ โอเคซึ่งเปิดรับเพียงหนึ่งตำแหน่งเท่านั้นมีผู้สมัครเจ็ดสิบสองคนน้องๆแล้วก็คณะกรรมการเนี่ยคัดแล้วคัดอีกคัดแล้วคัดอีกจนเหลือสองคนนะครับซึ่งคนที่หนึ่งในสองคนนั้นก็คือจะมีตัวนักเรียนก็คือตัวเราใช่ป่ะกับเพื่อนนักเรียนก็คือเพื่อนของเพื่อนของเราประมาณนั้นนะครับในการสอบสัมภาษณ์ครับกรรมการครับรู้ว่านักเรียนกับเพื่อนนักเรียนเนี่ยมาจากโรงเรียนเดียวกันอ้าวรู้อีกที่เขารู้เพราะว่าเราต้องกรอกประวัติใช่ป่ะมาจากโรงเรียนอะไรเออสรุปก็คือมาจากโรงเรียนเดียวกันนะครับจึงได้ถามนักเรียนเกี่ยวกับข้อดีข้อเสียของเพื่อนนักเรียนอ่าแทรกนิดนึงน้องๆคือตรงนี้มันเป็นเทคนิคของอ่าคณะกรรมการเหมือนกันนะครับอย่างเช่นเขาจะไม่ถามเราอ่ะเขาจะถาม อ่าเขาจะถามเราแต่ว่าเขาไม่ถามเราเกี่ยวกับตัวเราเขาจะงงไหมเนี่ย <laughs> คือเขาจะไม่ถามเราเกี่ยวกับตัวเราแต่ว่าเขาจะถามเราอ่ะเกี่ยวกับเพื่อนเออเพื่อนประมาณนั้นเพื่อดูทัศนคติของเราครับว่าเราอ่ะจะเออจะพูดยังไงเกี่ยวกับเพื่อนไงประมาณนั้นใส่ร้ายไหมชมไหมหรือว่ายังไงกลางๆไหมไงเออมันจะเป็นการทดสอบจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะครับประมาณนั้นอ่ะแล้วก็แล้วเวลาเพื่อนมาสัมภาษณ์กรรมการก็อาจจะไม่ได้ถามเพื่อนมากเขาอาจจะถามเพื่อนเกี่ยวกับตัวเราเออประมาณนั้นนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันเพราะนั้นเขาก็ถามข้อดีข้อเสียของเพื่อนครับแล้วก็ให้นักเรียนนะครับช่วยตัดสินใจว่าใครควรจะมีสิทธิ์เข้าไปศึกษาต่อในคณะแพทย์ครับให้นักเรียนอ่ะก็คือให้ตัวเราเนี่ยแหละน้องช่วยตัดสินใจช่วยกรรมการตัดสินใจหน่อยว่าเฮ้ยจะเลือกตัวเราเองหรือว่าจะเลือกเพื่อนดีนะครับประมาณนี้อ่ะลักษณะมันจะประมาณนี้นั่นแหละมันก็จะโยงมาในเรื่องของหมอต้องเสียสละ เนี่ยแหละเขาก็จะดักตรงนี้ครับน้องๆที่แบบเฮ้ยหมอต้องเสียสละหรือเปล่าวะหรือว่าเราต้องเสียสละให้เพื่อนวะประมาณนั้นอ่ะมาดูช้อยกันดีกว่าน้องๆครับข้อที่หนึ่งครับยอมเสียสละให้เพื่อนครับเพราะคนเป็นหมอต้องมีความเสียสละเราก็เลยต้องเสียสละหรือเปล่าอ่ะเก็บไว้ก่อนนะให้น้องๆลองลองคิดวิเคราะห์ก่อนข้อสองครับบอกให้เลือกตนเองครับเพราะว่าตนเองมีความตั้งใจที่จะเป็นหมอจริงๆเนี่ยฉันอ่านหนังสือมาตั้งแต่มต้นเลยนะเนี่ยแบบเพื่อที่จะเข้าหมอจริงๆนะครับข้อสามครับเพื่อความยุติธรรมครับให้ กรรมการเนี่ยใช้ โปรแกรมสุ่มเลยสุ่มเลือกเลยเพราะว่าไหนๆก็คืออยากจะเลือกใช่ไหมยุติธรรมไงก็คือไม่มีไบแอดไม่มีอะไรเลยสุ่มเลยครับโปรแกรมสุ่มอาจจะเป็น ลูกวงล้อก็ได้นะหรือว่าบันไดงูก็ได้ใช่ไหมที่มันเป็นบันไดแล้วก็ลงมาว่าใครทำอะไรใช่ไหมเออมีความสุ่มอ่ะฮะหรือข้อข้อสี่ครับบอกกรรมการว่าเลือกใครก็ได้ครับเพราะว่าทั้งสองคนทั้งตัวเราและเพื่อนเนี่ยก็มีความตั้งใจเหมือนกันนะครับ ข้อห้าครับไม่ขอออกความเห็นครับให้กรรมการเป็นผู้ตัดสินใจถ้าตนไม่ได้จะขอสอบใหม่ปีหน้าเออคือเราเราไม่ไม่ขอความคิดเห็นใช่ไหมประมาณนั้นอือฮึ อ่ะ น้องๆว่าไงครับ <laughs> อ่ะเรามาดูทฤษฎีกันก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวต้องอธิบายในเรื่องของคำว่าเสียสละหรือไม่เสียสละก่อนนะประมาณนั้นอ่ะนิยามของคำว่าเสียสละของหมอเนี่ยคนเนี่ยตีความหมายได้แบบ อาจจะแบบว่าเออ ไม่ได้แบบถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมโอเคนะความรู้สึกของคำว่าเสียสละก็คือเสียสละทุกอย่างใช่ไหมอันนี้คือคนทั่วไป เขาจะมองว่าหมอเนี่ยจะต้องเสียสละทุกอย่างครับ ทุกอย่างซึ่งแน่นอนว่าการที่เสียสละเนี่ยมันจะชอบมีคนมา วางผลประโยชน์น้องๆก็คือจะมีคนมาเอาเปรียบน้องๆอันนี้เรื่องจริงครับมีคนเอามาอันนี้ไม่ใช่แค่อาชีพหมอนะอาชีพทุกอาชีพหรือว่าเวลาน้องทำงานในองค์กรนะหรือว่าเอาง่ายๆแค่นักเรียนแหละน้องคนไหนที่แบบว่าเสียสละมากขึ้นยอมคนง่ายก็จะมีจะจะมีคนบางคนอ่ะที่จะชอบเอามาเอาเปรียบน้องนะครับใช่อาจจะมีคนมาเอาเปรียบนั่นเอง อ่าประมาณนั้น อ่าเราก็ต้องต้องชาญฉลาดน้องๆคือเราอ่ะเสียสละได้แต่ว่าต้องมีความเหมาะสมใช่อย่าให้ใครมาเอาเปรียบนั่นเองโอเคเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเสียสละเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะลงลึกนิดนึงนะ เสียสละเนี่ยในมุมมองของหมอนะครับ คือเขาจะเสียสละเพื่อผู้ป่วยครับน้องๆใช่เพื่อผู้ป่วยเป็นหลักเพราะหน้าที่ของเขาคือเสียสละเพื่อผู้ป่วย ประมาณนั้นหน้าที่ของเขานะเสียสละเพื่อผู้ป่วยเช่นยอมอ่านหนังสือหนักยอมกลับบ้านมืดยอมอะไรเนี่ยเพื่อผู้ป่วยเพราะว่าหน้าที่ของหมอก็คือการช่วยชีวิตน้องๆช่วยชีวิต ในที่นี้รวมถึงการอ่านเพิ่มพูนเอ่อเพิ่มพูนความรู้ทักษะของตัวหมอด้วยนะครับส่วนถ้ามันเป็นเรื่องอื่นๆอันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจเลยครับอ่าถ้าเป็นเรื่องอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับตัวผู้ป่วยนะ ไม่ได้เกี่ยวเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่ครับว่าเราจะเสียสละไหมถ้าแบบดูเหมาะสมก็เสียสละได้อย่างเช่นเอ่อเป็นหมอใช่ไหมแล้วเอ่อ มีคนมาขอให้แบบว่าน้องเนี่ยเฝ้าเวรให้ครับ เฝ้าเวรให้ ใช่ทั้งๆที่แบบว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของน้องน้องหมดเวรแล้วแล้วก็มีขอให้แบบอยู่ช้านิดนึงให้น้องเสียสละนะครับอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจนะว่าน้องจะอยู่ไหมเพื่อผู้ป่วยไหมแต่ว่าแน่นอนว่าไอ้พวกนี้เนี่ยจะชอบแบบว่ามีคนมาแอบอ้างว่าให้น้องทำเพื่อผู้ป่วยนะมันจะมีเยอะน้องๆทำเพื่อผู้ป่วย ใช่ทำเพื่อผู้ป่วย ใช่แต่ว่าจะมีคนได้ผลประโยชน์จากการที่แบบน้องทำเพื่อผู้ป่วยโดยเขาแอบอ้างเขาได้ผลประโยชน์ประมาณนั้นเพราะนั้นอันนี้น้องต้อง ฉลาดนะครับ เป็นหมอต้องฉลาด เพราะฉะนั้นเราต้องดูด้วยว่าเราช่วยเพื่อผู้ป่วยจริงไหม หรือว่ามีใครได้ผลประโยชน์แฝงแอบแฝงจากตรงนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าแบบว่าเราทำแล้วปุ๊บแล้วก็มีคนได้ประโยชน์แอบแฝงปุ๊บเราก็อาจจะเป็นดาบสองคมเหมือนกับว่าเราก็จะทำให้คนนี้นิสัยเสียไปเรื่อยๆ ก็คือเหมือนกับเอาเปรียบไปเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่คือธรรมชาติแล้ว คือถ้าเขาเอาเปรียบเราได้ต่อไปอนาคตเขาก็จะเอาเอาเปรียบคนอื่นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไม่ควรไม่ควรนั่นเองครับ ก็คือเหมือนกับว่า ควรเสียสละเพื่ออย่างเหมาะสมนั่นเองนะครับ ประมาณนั้น เพราะนั้นสรุปเลยก็คือการเสียสละเนี่ยน้องจะต้องแบบ วิเคราะห์พิจารณานะครับว่ามันเหมาะสมไหมนะครับ เอาล่ะ ในเรื่องของข้อสอบลักษณะแบบนี้เนี่ยไอตัวข้อสอบแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวพี่มาวิเคราะห์ ให้เรารู้มากยิ่งขึ้นนะครับ สิ่งที่น้องจะต้องพิจารณาก่อนเลยว่าปกติแล้วอ่ะถ้าเราเสียสละเพื่อผู้ป่วยเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกถูกไหม ใช่เสียสละเพื่อผู้ป่วยจริงๆ โดยแท้จริงนะ โดยที่ไม่มีอะไรแอบแฝง อันนี้ย้ำว่าไม่มีมาไม่มีใครแบบได้ประโยชน์แอบแฝงนะ เพื่อผู้ป่วยคือเราอยากทำเพื่อผู้ป่วยอะประมาณนั้นอ่าโอเค อันนี้คือสิ่งที่โอเคเลยครับ สำหรับคุณหมอนะครับอ่ะมันจะมีอีกอันนึงก็คือถ้ามันเป็นเสียสละในด้านอื่นๆ ที่ไม่ได้เกี่ยวกับผู้ป่วยเท่าไหร่ นะครับอ่าหรือว่าจะเสียสละเพื่อเพื่อนร่วมงานก็ได้ อันนี้ก็พิจารณาตามความเหมาะสมนะฮะถ้าเพื่อเพื่อนเพื่อนร่วมงานเขาบอกว่าเดือดร้อนจริง ๆ หรือว่าเขาบอกว่ามีเป็นจิตใจดีไงแต่ว่าครั้งนั้นเขาเดือดร้อนจริงๆเนี่ยก็โอเคเราอาจจะเสียสละให้เขาได้ แต่ถ้าเขาบอกว่าให้เราเสียสละเพื่อที่หวังจะเอาเปรียบเราอันนี้เราก็พิจารณานะครับ เราควรจะตอบปฏิเสธไปนะ ประมาณนั้นเราต้องแยกแยะให้ได้โอเค เอาล่ะ ถ้ามันเป็นเสียสละรูปแบบอื่น เช่นน้องอาจจะออกนอกโรงพยาบาลแล้วอย่างเงี้ยแล้วมันมีเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมาให้แบบว่าบิวให้น้องต้องเสียสละครับ ให้น้องลองพิจารณาตามนี้น้องๆ เพราะว่ามันจะอยู่นอกโรงพยาบาลแล้วใช่ไหมเออ ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่เราอยู่นอกโรงพยาบาลเนี่ยเราก็อาจจะเสียสละได้ครับ แต่ว่าเราจะต้องพิจารณาตามผลที่ตามมาครับ คือถ้าเราเสียสละแล้วมันจะเกิดผลเสียอะไรบ้างไหม ใช่ เสียสละนั้นเกิดผลเสียผลตามมา มีผลตามมาอะไรบ้างให้น้องลอง list ออกมาครับ ผลที่จะตามมา เช่น เราเสียสละแล้วมันจะทำให้ระบบต่างๆ หรือว่าทำให้แบบพฤติกรรมของคนที่แบบว่าตามมานั้นน่ะเอ่อเป็นเป็นในทางที่ดีหรือทางแย่ลงนะครับ ประมาณนั้นแล้วมันเป็นการเอ่อมันเป็นผลดีหรือผลเสียมากกว่ากัน อันนี้ให้พิจารณานะ ผลดีหรือว่าผลเสียมากกว่ากันโดยรวมครับ ใช่ผลเสียโดยรวม อ่าประมาณนั้น โดยรวมโอเค พี่ขอยกตัวอย่างง่ายๆเลยอะที่แบบเจอเยอะในเรื่องของการเสียสละใช่ไหมเช่นสมมติว่าเอ่อเอาง่ายๆเลยก็คือสมมติว่าน้องเป็นหมอใช่ไหมครับอ่าน้องน้องออกงานแล้วออกงานแล้วแล้วน้องแบบว่าไป ขับรถขับรถใช่ไหมครับอ่ารถสี่แยกสี่แยกไฟแดง แล้วน้องเห็นคนขายพวงมาลัยครับ ใช่ เป็นเด็กนะ เป็นเด็กน้อย เป็นเด็กน้อยที่แบบว่าช่วยคุณพ่อคุณแม่ขายพวงมาลัยครับ มามาช่วยขายพวงมาลัยคำถามคือน้องอยากจะยังไง ซื้อพวงมาลัยมาจริงๆก็ไม่มีความจำเป็นต้องซื้อใช่ป่ะ แต่เราอยากซื้อเพื่อช่วยเพื่ออะไร แล้วก็เสียสละใช่ไหมแบบว่าเสียสละเงินจำนวนหนึ่งเพื่อที่จะให้น้องคนนี้แบบว่ามีเงินไปจุนเจือครอบครัวอะน้องคิดว่าอันเนี้ยการเสียสละอย่างเงี้ยดีไหม ใช่ แน่นอนว่ามันไม่เกี่ยวกับไอ้เรื่องของช่วยเหลือผู้ป่วยใช่ไหมใช่ประมาณนั้น เพราะนั้นน้องต้องพิจารณาในผลที่ตามมาด้วยนะครับ โอเค ถ้าเราถ้าเราสมมุติว่าถ้าเราซื้อพวงมาลัยใช่ไหม อะไรจะตามมาบ้าง ใช่ อันที่หนึ่งนะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยสิ่งที่อ่าสิ่งที่แบบสั้นๆเลยก็คือ ก็คือน้องนักเรียนนะก็คือได้เงินใช่ไหม อ่านักเรียนก็คือได้ได้เงิน ใช่ ได้เงินไปจุนเจือครอบครัวครับ อ่ะอันนี้ก็คืออาจจะดีใช่ไหม ในในแต่ว่ามันจะเป็นระยะสั้นๆน้องๆ ใช่ ส่วนผลเสียที่ตามมาเนี่ยก็คือ เฮ้ยเขาก็จะรู้สึกว่า เฮ้ยเขาขายแล้วเขาได้เงินนะเขาก็จะขายต่อไปครับ ประมาณนั้น อ่ะ ประมาณนี้ ขายต่อไป ซึ่งแน่นอนว่าของหมอเนี่ยเขาก็จะต้องมองในระยะยาวใช่ไหมถ้าขายต่อไปแล้วโอกาสเกิดอุบัติเหตุมีไหม ขายต่อไปแล้วมันจะทำให้แบบน้องๆเนี่ยแบบว่า มีอันตรายเกิดขึ้นไหมนะครับ ประมาณนั้นอ่ะฮะหรือว่าเราบอกว่าไม่อุดหนุนเพื่อที่จะมองระยะยาว เพื่อที่จะให้แบบว่าน้องเนี่ยสมมติถ้าขายไม่ได้แล้ว น้องจะได้แบบไปลองแบบไปแบบขายที่เอ่อขายอย่างอื่นที่มันปลอดภัยมากกว่าไหมประมาณนั้นครับใช่เพราะนั้นเราก็ต้องคิดวิเคราะห์ดีๆนะครับพวกนี้อยู่ที่ดุลพินิจแล้วก็ตามความเหมาะสมนะแต่ถ้ามองในระยะยาวพี่ว่าอาจจะเราอาจจะไม่ได้อุดหนุนนะประมาณนั้นใช่เพราะว่าอ่ามันเหมือนกับว่า น้องเขาก็จริงๆก็แลดูเข้าใจแหละเพราะว่าเขาอาจจะต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานใช่ไหมครับแต่ว่ามันก็เสี่ยงเนอะอยู่ตรงทางม้าลายหรือบางทีเราอาจจะบอกให้แบบว่าเออน้องแบบว่าลองหาแบบทางงานทางเอ่อลักษณะอื่นที่แบบว่าลดความเสี่ยงหรือว่าถ้ามันมันเลี่ยงไม่ได้ก็อาจจะต้องให้หาสิ่งที่จำเป็นเพื่อให้แบบตัวน้องเนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยแนะนำนะไม่ค่อยอยากจะสนับสนุนให้เขาแบบว่ามาตรงสี่แยกนะครับอันที่หนึ่งก็คือเป็นความเสี่ยงต่อตัวน้องเขาเองด้วย อาจเกิดอันตรายได้นี่คือมุมมองของหมอนะครับเพราะนั้นมันจะมีข้อสอบลักษณะเก่าๆที่เป็นลักษณะสไตล์แบบนี้อย่างเช่นมีคนมาซื้อของพวงมาลัยเนี่ยเราจะซื้อไหมนะครับอ่าฮะคำตอบที่ที่ถูกต้องก็คือไม่ควรซื้อน้องๆใช่ไม่ควรซื้อนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เหมือนกับว่าคือซื้ออ่ะมันมันช่วยได้แค่ระยะสั้นแต่ว่าผลระยะยาวมันก็จะทำให้คนแบบมาซื้อเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับประมาณนั้น โอเคนะอ่ะพอพอได้ไอเดียในเรื่องของการเสียสละนะครับอ่ะเพราะฉะนั้น เราก็จะมาลงลึกอีกนิดนึงนะครับเสียสละแล้วน้องก็ต้องดูว่าผลประโยชน์เกิดขึ้นกับใครครับเป็นส่วนรวมไหมปกติแล้วหมอเนี่ยถ้าหมออยากจะเสียสละใช่ไหมครับ เสียสละเนี่ยเด่นๆเลยก็คือเขาอยากจะเสียสละเพื่อผู้ป่วยเพราะว่าหน้าที่ของหมอก็คือทำเพื่ออุทิศเพื่อผู้ป่วยนะ ใช่ผู้ป่วยนะครับประมาณนั้นแล้วถ้ามันเป็นเสียสละในด้านอื่นๆนั้นก็พิจารณาผลตามมานะแล้วด้านอื่นๆเนี่ยเราน้องต้องพิจารณาต่อด้วยว่าไอ้ถ้าน้องเสียสละแล้วเนี่ยใครได้ผลประโยชน์ครับผลประโยชน์อยู่ที่ใครนะส่วนรวมไหมอ่ะฮะถ้าเราเสียสละแล้วเออส่วนรวมได้ผลประโยชน์ไหมหรือว่าแค่คนบางกลุ่ม บางกลุ่มบางก้อนที่ได้ผลประโยชน์ แล้วก็มาอ้างว่าเฮ้ยให้เราทำเพื่อ กลุ่มเอ่อกลุ่มคนมาก แล้วก็ให้เราแบบว่าเออนั่นแหละเหมือนกับเอาเปรียบเราอ่ะเออเพราะนั้นเราก็ต้องคิดให้ดีนะครับประมาณนี้อ่ะเพราะฉะนั้นท้ายที่สุดแล้วเสียสละเนี่ยสมเหตุสมผลไหมนะครับอันนี้คือสิ่งที่หมอจะต้องพิจารณาด้วยนะ ดังนั้นสรุปไม่ใช่หมออะไรอะไรก็เสียสละไปทุกเรื่องนะน้องๆดูตามความเหมาะสมด้วยนะครับ แต่ว่าพื้นฐานของหมอเนี่ยจะมีความเสียสละอยู่นะครับเสียสละเพื่อผู้ป่วยนะครับ แต่ว่าเราจะไม่เสียสละเพื่อให้แบบว่าคนบางกลุ่มบางก้อนได้แบบผลประโยชน์ นะครับ จากการเอาเปรียบเราประมาณนั้นอ่ะเพราะนั้นเราก็ต้องฉลาดด้วยนะครับ แล้วก็อะไรที่มันเป็นการแข่งขันเนี่ยเช่นข้อนี้ข้อนี้มันเป็นเกี่ยวในเรื่องของ สอบเข้าใช่ไหมครับน้องๆ ใช่สอบเข้าสอบเข้าอย่างเงี้ยคือแบบเนี้ยเราถือว่าเราเสียสละไหมจริงๆแบบเนี้ยเราไม่ถือว่าเป็นเสียสละนะครับ มันจะเป็นอยู่ที่ว่าเราจะสละสิทธิ์หรือไม่สละสิทธิ์แค่นั้นเอง อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเรื่องของการแข่งขันนะครับ ใช่ถ้าเราเข้าใจจริง ๆ ก็คือเราก็ต้องสู้ให้เต็มที่สุดความสามารถของทั้งสองคนใช่ไหมเราจะต้องสู้ให้สุด สู้ให้สุดนะครับ ประมาณนั้นอ่ะฮะเอ่อลักษณะของแบบนี้เนี่ยมันเคยมีลักษณะข้อสอบแบบนี้ด้วยน้องๆอย่างเช่นนาย A ครับ อ่านาย A กับนาย B เป็นเพื่อนกัน ใช่แล้วสองคนนี้แอบชอบผู้หญิงเหมือนกันก็คือผู้หญิงชื่อผู้หญิง C อ่ะฮะ B อ่าแต่ว่า C เนี่ยชอบชอบ B ใช่ชอบ B B เนี่ยก็รู้สึกชอบชอบ C แต่ว่า A เนี่ยจีบ C มานานแล้ว แล้ว A มาขอให้ B เนี่ยเสียสละ เพราะว่า A เนี่ยชอบ C มากคำถามคือน้องควรเสียสละไหม อ่ะประมาณนั้นเนี่ยหมอต้องเสียสละนะครับ อันนี้คือผิดประเด็นนะน้องๆเสียสละในที่นี้ก็คือแล้วไงแล้วแล้วอันนี้มันมันเป็นในเรื่องของการแข่งขันแล้วเกิดเรื่องของเกี่ยวในเรื่องของการแข่งขันใช่ไหมแล้วก็อะไรแข่งขันในเรื่องของความรักใช่ไหมทำคะแนน อันนี้ถือว่ามันจะไม่ได้เป็นเชิงเสียสละน้องๆ อันนี้มันคือการแข่งขันครับ แข่งขันก็คือเราพยายามให้ตัวเองให้มากที่สุด แล้วท้ายที่สุดผลจะเป็นไงเรายอมรับผลตรงนั้น อันนั้นอ่ะคือสิ่งที่ควรทำนะครับ คือยอมรับผลนั่นเอง แต่ว่าเราจะไม่เสียสละเราจะไม่ถอนตัว หมอพื้นฐานแล้วเราจะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆน้องๆ อันนี้คือพื้นฐานเลยอย่างเช่น เจอโรครักษาอะไรเราจะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ เราจะสู้ให้ถึงที่สุด แล้วผลลัพธ์ออกมายังไง เราจะยอมรับมันนั่นเองนะครับ อ่ายอมรับมัน เพราะฉะนั้นอย่าเอามาปนกับเรื่องเสียสละ อ่ะประมาณนั้น เสียสละเสียสละได้ เพราะนั้นต้องวิเคราะห์ให้ดีถูกต้องนะครับ เอาละอันนี้ก็หวังว่าจะให้น้องๆเข้าใจแล้วนะ อ่ะ เพราะนั้นมาเรามาดูข้อนี้นะครับ ข้อนี้เราควรตอบอะไรครับ ข้อที่หนึ่งครับเสียสละให้เพื่อนครับเพราะเพื่อนเป็นคน อันนี้เอาออกเลยน้องๆ ใช่ เพราะว่าผิดประเด็นผิดวัตถุประสงค์หมอเสียสละได้เพื่อส่วนรวมเพื่อผู้ป่วยนะครับ แต่ว่าอันนี้มาเสียสละเพื่อเกี่ยวเรื่องของการแข่งขันอันนี้เอาออกเลยนะครับ ข้อสองครับบอกให้เลือกตนเองครับเพราะตนเองมีความตั้งใจอ่ะฮะ อันนี้ก็เหมือนกับอวยตัวเองใช่ไหม ประมาณนั้น อ่ะ โอเค จริงๆ แน่นอนว่ามันก็ธรรมชาติของคนเราอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราก็ต้องแบบพูดดีเข้าตัวนิดนึงใช่ไหม อ่ะ ดูดีเผื่อมีข้อดีกว่ามากกว่านั้น ข้อสามครับยุทธเรายุติธรรมให้ใช้บันไดงูสุ่มเลือกเลย โอเคอ่าน้องเหมือนจะเฮ้ยมันยุติธรรมดีนะครับ โอเค การที่ใช้บันไดงูสุ่มเลือกหรือว่าใช้โปรแกรมเลือกเนี่ย อันนี้ ถ้าทำอย่างนี้อ่ะน้องลองคิดดูว่าถ้าสอบหมอทั่วประเทศแล้วใช้วิธีการสุ่มอ่ะน้องๆว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะต้องมีคนเก่งไม่เก่งใช่ไหมมันจะไม่ได้เป็นการคัดคนโดยแท้จริงครับ ใช่ ไม่ได้คัดคนโดยแท้จริง โดยแท้จริง เพราะนั้นต้องดูด้วยว่าจุดประสงค์ของการคัดคนคืออะไร อ่าถ้าเขาต้องการคัดคนเพื่อมาเรียนต่ออย่างเงี้ยเขาต้องมีคุณสมบัติพอเหมาะนะครับ คุณสมบัติที่เหมาะสมนะครับ แต่ถ้าแบบว่าเป็นไอ้พวกแบบว่าการเลือกสุ่มคนอย่างนั้นโอเค อันนี้อาจจะใช้บันไดงูเช่นสุ่มคนไปทำงานตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยครับ โดยที่แบบว่าลักษณะงานทุกคนสามารถทำได้เหมือนกัน ไม่ได้วัดที่ความสามารถเท่าไหร่อย่างเงี้ย เออ อันนี้สุ่มได้เพื่อไม่ให้ใครเถียงกันว่าจะแยกแย่งงานไหนนะครับ เพราะนั้นก็ต้องเลือกใช้อุปกรณ์เครื่องมือให้เหมาะสมด้วย เพราะนั้นข้อสามพี่เอาออกเลยนะ อ่ามานะข้อหนึ่งก็เอาออกนะครับ ข้อสองครับเลือกใครก็ได้ครับ เพราะเอ่อสองคนมีความตั้งใจเหมือนกัน เออ อันนี้แลดูเป็นกลางๆดีน้องๆ กลางๆไม่ไม่เข้าตัวนะประมาณนั้น ข้อสองพี่ว่าเอาออกดีกว่านะทำไมเหรอ เพราะว่ามันแลดูเหมือนกับว่าเพื่อตัวเองนิดๆใช่ไหมครับ อ่ะเพราะว่าข้อสองกับข้อสี่เนี่ยข้อสี่แลดูดีกว่าข้อสองนะ เพราะว่าข้อสี่เนี่ยเราไม่เข้าข้างตัวเองไงแบบหมอจะแบบไม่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 เน้นเข้าตัวเองเท่าไหร่ใช่ไหม ประมาณนั้นอ่ะเอาสี่ออกแล้วกันนะ เพราะว่ามันแลดู อ่ะต่อไปครับข้อห้าครับไม่ขอออกความคิดเห็นครับ ให้กรรมการเป็นผู้ตัดสิน ถ้าไม่ได้จะขอสอบใหม่ปีหน้าอ่ะโอเค เพราะนั้นข้อที่ดูดีเนี่ยจะเป็นสี่กับห้าแล้วน้องอือฮึ เลือกใครก็ได้ทั้งสองคนมีความตั้งใจเรียนหมอเหมือนกันโอเคกับข้อห้าครับไม่ขอออกความคิดเห็นครับให้กรรมการเป็นผู้ตัดสินอ่ากรรมการเป็นผู้ตัดสินใช่ไหมใช่ถ้าตนไม่ได้จะขอสอบหมอใหม่ปีหน้าอันนี้เหมือนอะไรเนี่ย เหมือนเป็นการบังคับนิดๆป่ะ ใช่จริงๆอันเนี้ยเนี่ยมันมันมองได้สองมุมมองน้องๆก็คือไอ้ข้อที่ข้อห้าเนี่ยเหมือนจะดีนะ ใช่เหมือนจะดีอือฮึ ก็คือไม่ขอออกความคิดเห็นครับประมาณนั้นก็คือเอ่อมองถ้ามองในมุมมองบวกก็คือไม่ขอออกความคิดเห็นเพราะว่าอยากให้กรรมการเนี่ยตัดสินได้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็บ่งบอกเจตนาลงตัวเองไปว่าตัวเองเนี่ยอยากได้มากนะถ้าตัวเองไม่ได้ปีนี้เนี่ยตัวเองจะขอสอบใหม่ปีหน้าอ่ะอันนี้คือมองในแง่บวกใช่ส่วนมองในแง่ลบก็คืออาจจะพูดด้วยน้ำเสียงที่แบบว่า เอ่อไม่พอใจนิดๆเนี่ยก็คือไม่ขอออกแสดงความเห็นให้กรรมการเป็นผู้ตัดสินค่ะถ้าตัวเองถ้าหนูไม่ได้หนูจะสอบใหม่ค่ะประมาณนั้นมันก็แลดูจะกดดันใช่ไหมเพราะนั้นตรงนี้ก็คือมองได้สองอันนะ เป็นบวกแล้วก็เป็นลบนะครับประมาณนี้ข้อนี้ก็คือไม่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะส่วนข้อสี่ครับเอ่อเลือกใครก็ได้ เพราะทั้งสองคนมีความตั้งใจเรียนหมอเหมือนกันอืมอันนี้ดูแบบแลแดเอ่อดูยุติธรรมนะก็คือให้กรรมการเลือกนะครับใช่ อ่ามีความตั้งใจเรียนหมอเหมือนกันโอเคน้องว่าข้อสี่ดีไหมข้อสี่ก็มีจุดอ่อนนะครับแต่แต่มันไม่ใช่แบบถูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะข้อสี่เนี่ยมีจุดอ่อนตรงที่แบบว่าเราไม่ได้แบบแสดงเจตจำนงว่าเราอยากได้เรียนจริงๆอ่ะคือมุมมองของกรรมการอาจจะมองว่าเฮ้ย เธอไม่ได้ตั้งใจที่จะไปเรียนคณะนี้จริงๆหรือเปล่า ประมาณนั้นนะครับแต่ว่ามันก็อุดโดยตรงนี้ได้อยู่นะเพราะว่ามีความตั้งใจเหมือนกันนะครับประมาณนั้นอืมเพราะนั้นถ้าดูแบบบริบทเทียบทั้งหมดแล้วพี่ว่าข้อสี่น่าจะดีกว่า ฮะพี่เอาข้อสี่นะครับอ่าถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่สมบูรณ์เพราะว่าอ่ามันจะมีลักษณะแบบแบบลักษณะแบบข้อนี้น้องๆถ้าน้องเจอบางช้อยอ่ะที่แบบว่าเลือกใครก็ได้แต่ถ้าไม่มีคำว่าตั้งใจเรียนเนี่ยอันนี้อาจจะกรรมการอาจจะตีว่าน้องไม่ได้ตั้งใจเรียนคณะนี้แบบเฮ้ยถ้าไม่เลือกฉันฉันก็ไปเรียนคณะอื่นประมาณนั้นเพราะนั้นน้องต้องดูช้อยดีๆด้วยนะครับโอเคนะถ้าเราเจอลักษณะแบบเลือกใครก็ได้อย่างเงี้ยแล้วถ้ามันไม่มีคำว่าตั้งใจอ่ะ กรรมการเขาอาจจะมองว่าน้องอาจจะไม่ได้ตั้งใจเข้าคณะนี้ตั้งแต่แรกแล้วก็ได้ ใช่ประมาณนั้นเพราะนั้นดูบริบทดีๆด้วยนะครับอ่ะแต่ข้อนี้เนื่องจากมันมีคำว่าตั้งใจไงเพราะนั้นข้อที่ดีที่สุดก็เลยแลดูน่าจะข้อสี่น่าจะดีกว่าข้อห้านะครับประมาณนั้นเพราะว่าข้อห้าเนี่ยมองได้สองแง่ถูกปะแง่แรกก็คือแบบสุภาพแง่แง่แง่อีกอันหนึ่งก็คือแนวแบบประชดประชัน นะครับก็แลดูแบบมันไม่เหมาะสมใช่ไหมประมาณนั้นอ่ะเพราะนั้นพอได้เดียวนะครับเอาละถ้างั้นก็ได้แล้วครับหก อี พี นะครับอันนี้พี่จะขอเรียกว่ามันคือเซต เซตหนึ่งแล้วกันนะเป็นชุดที่หนึ่งโอเคเดี๋ยวชุดที่สองเดี๋ยวค่อยมีเวลาค่อยทำแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่จะเน้นกลับไปที่ไอ้ตัวนี้ก่อนเป็นพวกเอ่อเฉลยโจทย์ก่อนดีกว่านะประมาณนั้นเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันจะใช้เวลาวิเคราะห์ค่อนข้างนานในการเรียนแต่ละคลิปแต่ว่าน้องก็จะได้ MindSet นะครับเพราะว่า MindSet พวกนี้น้องสามารถไปปรับประยุกต์ข้อสอบได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับอาจจะใช้เวลาทำความเข้าใจ เยอะนิดนึงนะครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปส่วนต่อไปครับผม